ซึ่งบ้านด้านหลังผมนะครับ บ้านหลังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราได้ซื้อจากกรมบังคับคดีนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ที่เริ่มต้นที่ราคาประเมินของกรมธนารักษ์ แต่ว่าเราได้ราคาที่ต่ำกว่าตลาดคุณผู้ชม บ้านหลังนี้เป็นบ้านหัวมุม และฝั่งขวามือนี่ก็คือติดกับสวนเป็นร่องสวนเลย ทีนี้เนี่ยรั้วเนี้ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้สูงจนเกินไป และกระจกเนี่ยที่ว่าเขาเยอะเนี่ยมันก็มองได้แบบเป็นคล้ายๆพาโนรามาเลยเนี่ยตรงนี้จะมีทั้งหมดอ่าสามห้องนอนหนึ่ง สองแล้วก็สามฝั่งนี้สามห้องนอน สองห้องน้ำข้างบนนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำข้างล่างนะครับพอผมเดินออกมาข้างนอกนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นระเบียงของห้องนอน master bedroom นะ แล้วด้านหลังผมเนี่ยเป็นสวนนะครับ ซึ่งห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยจะแยกโซนเปียกแห้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ตรงนี้เป็นในส่วนของสุขภัณฑ์เนาะ ตรงนี้ drop โซนลงมาเป็นโซนเปียกแห้งคุณผู้ชม ถ้าเข้ามาด้านในตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เราสามารถกั้นกระจกได้นะครับ ตรงนี้กั้นกระจกได้ แล้วก็ในส่วนของสุขภัณฑ์เนี่ยนะครับ ก็แยกไปเลย ตรงนี้เป็นโซนแห้งนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
รายการบ้านร้างสร้างรายได้นะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนมาทักมาแซวผมด้วย แล้วก็พูดชื่อรายการให้ผมรู้สึกแบบอื้อหือดีใจมากๆ ก็คือเดินมาทักทายนะครับ คุณโบ๊ทสาโรจน์ใช่ไหม บ้านร้างสร้างรายได้พี่ติดตามอยู่นะครับ ก็คือไปเจอกันที่กรมบังคับคดีนะครับ ก็โดยส่วนมากแล้วเนี่ยทรัพย์ที่เป็นบ้านร้างส่วนใหญ่ๆเลย ก็คือสามารถเอามารีโนเวทแล้วก็ทำเอาไปขายใหม่นะครับ เพื่อที่จะทำราคาได้กำไรอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ซึ่งจะมีทั้งห้องชุดจะมีทั้งห้องชุดขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะเริ่มตั้งแต่แบบประเภทแบบหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่เป็นห้องชุดนะครับขยับไปแบบคอนโดราคาล้านต้นๆจนถึงหลายสิบล้านก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวราบก็จะเป็นที่ดินบ้านเดี่ยวนะครับบ้านแฝดทาวน์โฮมมีหมดเลยเนาะที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าเป็นราคาประเมินจากกรมธนารักษ์นะครับหรือที่เรียกว่าหลวงประเมินนั่นแหละนะครับเป็นราคาที่ประเมินจากราคาเริ่มต้นจริงๆเป็นราคาค่อนข้างต่ำกว่าราคาตลาดนะครับส่วนมากจะต่ำกว่าผมว่าเกินครึ่งก็มีนะครึ่งหนึ่งก็มีหรือต่ำกว่าครึ่งก็มีไม่เยอะนะครับทีนี้ราคาเนี่ยถามว่าถ้าราคาตลาดเขาขายกันยกตัวอย่างเช่นนะครับราคาตลาดขายกันอยู่ที่ห้าล้าน นะครับราคาเปิดมาจะอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าอันนี้ผมประมาณให้แล้วกันนะครับซึ่งราคาตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำและถ้าใครเนี่ยกำลังจะมองหาซื้อบ้านกำลังจะมองหาที่แบบอยากขยับขยายนะครับเคยมีบ้านหลังแรกแล้วอ่ะส่วนมากคนส่วนมากเลยบ้านหลังแรกเนี่ยจะซื้อบ้านมือหนึ่งเพราะว่าอยากได้บ้านในฝันบ้านที่แบบฉันได้ครอบครองคนแรกอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้บ้านหลังนี้ก็เช่นเดียวกันผมก็ได้ราคาประเมินจากกรมบังคับคดีหรือกรมธนารักษ์คุณผู้ชมซึ่งบ้านด้านหลังผมนะครับบ้านหลังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราได้ซื้อจากกรมบังคับคดีนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ที่เริ่มต้นที่ราคาประเมินของกรมธนารักษ์แต่ว่าเราได้ราคาที่ต่ำกว่าตลาดคุณผู้ชมต้องบอกว่าการประมูลกันเนี่ยไม่มีใครหรอกที่ประมูลสูงกว่าตลาดหรือมีก็จะมีน้อยมากๆนะดังนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ถ้าคุณต้องการซื้อเป็นบ้านหลังแรกหรือบ้านหลังที่สองก็เถอะนะผมคิดว่าจะเป็นบ้านที่ได้ราคาค่อนข้างต่ำกว่าตลาดแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่คุณสามารถเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตถ้าคุณขายออกนะครับก็คือทำกำไรได้นั่นเองเนาะทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยตอนแรกใครจำมาได้บ้างผมเนี่ยทาเป็นสีเขียวเคยไปเจอบ้านหลังนึงสีเขียวในหมู่บ้านคนรวยนะครับเขาเป็นบ้านเดี่ยวเหมือนกันโอ้เขาทาสีเขียวดูแบบหรูหรามันแบบดูไฮโซมากดูมีคลาสบ้างนะครับแต่สีที่เขาทานั้นเนี่ยนะครับแล้วผมเอามาทาเนี่ยพอคือคือผมไว้ใจไว้ใจน้องคนหนึ่งเขาเป็นพนักงาน <laughs> ผมบอกว่าเดี๋ยวให้หนูเนี่ยไปถ่ายรูปบ้านหลังนี้มานะเอออย่าให้เขาเห็นนะไปแอบถ่ายมานิดนึงดูซิว่าเขาเขียวยังไงหรือถ้าเป็นไปได้นะหนูถ้ามีช่างอยู่หน้างานหนูเดินไปถามช่างได้ไหมขอรหัสสีช่างนิดนึงนะครับว่ารหัสอะไรอ่า พนักงานคนนี้ทำงานดีมากตามคำสั่งเลยครับไปถ่ายรูปมาด้วยไปขอเบอร์มาด้วยนะครับเนาะได้เสร็จเรียบร้อยเสร็จเอามาทาบ้านตัวเองคุณผู้ชมสีไม่เหมือนเฮ้ยทำไมไม่เหมือนหลังนั้น น้องคนนี้เขาก็เถียงผมเหมือนค่ะเหมือนเหมือนยังไงก็เหมือนเหมือนเลยค่ะหนูเอาเบอร์มาได้เลยค่ะ วันนั้นผมก็เลยพาน้องเขาเนี่ยไปบ้านที่น้องเขาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปบ้านหลังนี้ไปด้วยสรุปไม่เหมือนยอมรับผิดนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำโทษเลยหรอกผมก็ให้บทเรียนไปว่าเนี่ยหนูรู้ไหมว่าสีเนี่ยมูลค่าก็หลักหมื่นบาทแล้วไหนจะต้องจ้างช่างอีกช่างก็ต้องขึ้นไม้ไผ่ทำงานใหม่อีกนะครับทุกอย่างมันเสียเวลาหมดเพียงเพราะว่าเราอาจจะผิดพลาดหรือเราอาจจะ error บางจุดอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยสีเขียวสรุปว่าทาไม่เหมือนผมก็เลยตัดสินใจว่าอันไหนๆก็จะเปลี่ยนเป็นเขียวของเขาแล้วให้เหมือนกันผมไม่เปลี่ยนละผมเปลี่ยนเป็นสีแบบที่ผมขายบ้านประจำดีกว่าอันนี้คือสีที่ผมชอบและเป็นสีที่แบบอารมณ์เหมือนประมาณว่ามันเข้ากันกับ หลายๆท่านหลายๆคนได้มันคือสไตล์มินิมอลแบบโมเดิร์นตัวสีเนี่ยต้องบอกว่าน้อยมากแล้วก็เราเน้นตัดขอบจากวัสดุเดิมที่มีอยู่ก็คือถ้าเป็นหน้าต่างเนี่ยเห็นไหมหน้าต่างเป็นสีขาวเราก็ใช้ความเป็นสีขาวเนี่ยเป็นสีอ่าเป็นสีหนึ่งโทนหนึ่งเฉดนะครับในการทาบ้านแล้วเราก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเฉดก็คือผมใช้เป็นสีเทาดังนั้นเนี่ยผมใช้สีขาวอลูมิเนียมแล้วก็ใช้สีเทาอ่อนๆนะครับโดยที่บางจุดถ้าเป็นปูนผมก็ใช้สีขาวที่เป็นสีขาวเดียวกับหรือใกล้เคียงกับอลูมิเนียมมาทาตัดขอบเป็นสีขาวที่เป็นสีน้ำนะครับอ่ะเข้ามาด้านในอีกครั้งหนึ่ง นี่ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการประหยัดต้นทุน แล้วก็ควบคุมคุณภาพ แล้วก็ให้ mood and tone ออกมาดูแบบความต้องการที่ผมชอบนะครับ อันนี้เดิมเป็นเขียวตอนนี้เป็นเทาแล้วนะอ่ะถ้าไงก็ลองวิจารณ์กันหน่อยว่ามันโอเคไหมมันจะต้องปรับปรุงไหมยังไงไหมนะครับ ผมจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่า คุณต้องการซื้อบ้านเป็นบ้านราคาถูกราคาประหยัดนะครับ คุณอาจจะได้ตามที่ผมบอกทั้งหมดเลยนะ ผมไม่เถียงเลยนะ ต้นทุนคุณได้ต่ำกว่าแน่นอน บางท่านเดินมาหาผมเลยไปเจอที่บังคับคดีสวัสดีครับพี่โบ๊ทผม เอฟ ซี พี่โบ๊ทครับสวัสดีครับนะนะแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าผมเล่าหมดเนี่ยคุณห้ามเอามุกนี้มาใช้กับผมอีกนะ ถ้าใครเจอผมเนี่ยผมผมผมไม่อนุญาตนะสวัสดีครับพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทครับผมเป็น เอฟ ซี พี่ครับพี่โบ๊ทครับวันนี้มาประมูลบ้านหลังไหนครับ พี่โบ๊ทครับมีบ้านหลังเดียวกับผมไหมครับ ผมก็เป็นคนไม่โกหกเนาะไอเราก็เออเขาเป็น เอฟ ซี เราเราก็โอเค support ช่วยเหลือกันได้ไม่ติด พี่โบ๊ทครับเออตรงกับผมอันนี้เลยครับพี่โบ๊ทผมอยากซื้อไปผมอยากไปอยู่เองอะไรประมาณนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมก็ไปดูมาแล้วโหกูนี่สะเทือนใจเลยแบบขอโทษผมนี่สะเทือนใจเลย ผมพูดจริงๆนะผมก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคโอเคแล้วจะยังไงต่อดีล่ะพี่โบ๊ทไม่ต้องยกได้ไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอยากรู้เข้ามาใน <laughs> เล่าให้ฟังต่อ โอเคทีนี้ เรื่องราวเนี่ยมันก็จะสนุกขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมคือพอเราเจอ เอฟ ซี และ เอฟ ซี มาขอเราแล้วนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะให้ เอฟ ซี เราจริงๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ยิ่งมีคุณพ่อคุณแม่อยากซื้อให้เขาอยู่ด้วยอะไรด้วยเนี่ยผมก็ไม่อยากแบบขัดเขาเรียกว่าอะไรขัดศรัทธาเนาะเราก็บอกว่าอ่ะโอเค หลังเนี้ย ผมอยากได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมหลบให้แต่ทีนี้เวลาผมหลบให้เนี่ยนะครับผมไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนหรอกแต่สิ่งหนึ่งก็คือนะครับอยากให้คุณรู้ว่าการที่คุณเนี่ยมาขอว่าคุณจะต้องไปอยู่จริงๆอาศัยจริงๆคุณไม่ใช่พ่อค้าคุณไม่ใช่เอาไปทำกำไรอ่ะอันนี้ผมอยากให้แบบเต็มใจเลยนะไม่ติดเลยนะแต่บางท่านเนี่ยเคยขอผมแล้วก็มาขอผมอีกผมว่าไอเนี่ยคุณไม่ได้เอาไปอยู่แล้วคุณอาจจะเอาไปทำกำไรหรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อยากให้สู้กันแบบตรงไปตรงมาอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปยกประมูลกันผมไหวเท่าไหร่คุณไหวเท่าไหร่คุณก็สู้ไปตามที่ไหวนะครับทีนี้มาดูบ้านก่อน บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับเป็นบ้านที่แบบ เอ่อกระจกเยอะผมชอบมากเพราะอะไรรู้ไหม บ้านหลังนี้เป็นบ้านหัวมุมและฝั่งขวามือนี่ก็คือติดกับสวนเป็นร่องสวนเลยมีกล้วยมีเอ่อต้นอะไรนะตากล้องดูไม่ออกเหมือนกันต้นอะไรไม่รู้นะมีรู้สึกว่าจะมีแต่กล้วย
ขนุน
ขนุนอ่าขนุนใช่
มะม่วง
ทีนี้เนี่ยรั้วอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้สูงจนเกินไปและกระจกเนี่ยที่ว่าเขาเยอะเนี่ยมันก็มองได้แบบเป็นคล้ายๆพาโนรามาเลยเนี่ยมองเนี่ยฟืบเนี่ยคุณผู้ชมยาวมานี่เลยเนี่ยฟืบเนี่ยเห็นไหมยาวมายันหน้าบ้านเฮ้ยมันดีนะแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้อากาศดีด้วยเนี่ยเปิดเสร็จโอ้โหลมนี่แบบคุณดูสิใบไม้ผิวอ่ะอาตากล้องมาใกล้ๆเนี่ยใบไม้ผิวไหวคุณเห็นไหม คือลมดีอ่ะเห็นไหม เนี่ยเออ คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามุมเนี้ยเป็นมุมที่ผมชอบมากอ่ะมาใกล้ๆนิดนึง นี่นะฮะนี่เป็นมุมก็เรียกว่าผมชอบแบบ เทแบบเททรายไว้เทอะไรไว้เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับซึ่งมุมเนี้ย แขวนเปนอนไกวเปโหลมแบบชิลมากนะฮะอ่าใบไม้พลิ้วไหวนะครับทีนี้บ้านหลังเนี้ยคุณผู้ชมเป็นบ้านหัวมุมนะครับขนาดประมาณสักห้าสิบตารางวานิดๆนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามีสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีห้องครัวให้แล้วด้วยอ่าไม่ต้องต่อเติมเลยโถงใหญ่นี่คือใหญ่เลยนะ นี่จะเป็นโซนกินข้าวนะครับเมื่อสักครู่ด้านหน้าเป็นโซน living room ตรงนี้เป็นห้องครัวมีห้องครัวให้แล้วคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่ากั้นแยกส่วนด้วยเวลาทำอาหารนี่คือปิดไปเลยกลิ่นไม่กลิ่นไม่เข้าแน่นอนนะครับอ่ะ ฝืดอยู่ไม่ผ่านนะเดี๋ยวผมแก้ให้ใครมาซื้อหลังนี้เดี๋ยวผมดูแลให้อ่ะตรงนี้เคาน์เตอร์ครัวเป็นเคาน์เตอร์ท็อปหินอย่างดีมีซิงค์ล้างจานเป็นสแตนเลสแล้วเรียบร้อยตรงนี้มี hood แล้วแต่ว่ายังไม่มีเตานะครับเตาตัวหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าหกพัน อะไรประมาณนี้เนาะอ่ะใครที่จะซื้อบ้านเดี๋ยวแถมให้ด้วยอ่ะถ้ายังไงก็มีงบให้ประมาณไม่เกินหมื่นแล้วกันเผื่อเดี๋ยวดูแลให้นะครับโอเคทีนี้ เล่าให้ฟังต่อ เจ้าน้องคนนั้นคุณผู้ชมขออนุญาตเปิดเปิดประตูรับลมก่อนนะโอเค ปึ๊บโอ้โหยังฝืดอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาแก้ประตูให้นะครับอ่ะลมดีเนาะทีนี้น้องคนนั้นเมื่อเขาขอผมเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ได้สู้อะไรนะครับก็ถึงประมูลกันไปเสร็จวันพอถึง ทรัพย์ที่เขาจะต้องยกเนาะเขาก็รีบยกคนแรกเลยเพื่อที่จะได้ไม้แรกกันเนาะทีนี้เมื่อยกเสร็จแล้วคุณผู้ชมเงียบไปเลยนะครับเจ้าหน้าที่นับหนึ่งนับสองกำลังจะนับสาม มีคนยกสวนขึ้นมาปิ้ง แล้วคุณเชื่อไหมว่าคนคนนั้นน่ะแข่งกับน้องเขาเนี่ยจนราคาแบบไปไกลมากนะครับไปไกลมากจนน้องเขาอะไม่ได้ซื้อ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพอน้องเขาไม่ได้ซื้อเสร็จเขาก็พอจบการประมูลเขาก็มาคุยกับผมบอกโหพี่โบ๊ทขอบคุณมากเลยพี่โบ๊ทไม่ได้สู้แล้วผมก็ถามว่าเอาแล้วคุณได้ไหมนะครับจริงๆอ่ะผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเอ่อเขาเนี่ยสู้กับอีกคนนึงแต่ตอนจบอ่ะผมจำไม่ได้ว่าใครได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า พอเขาบอกไม่ได้เสร็จเนี่ยอ่าอีกคนที่เขาซื้อไปอ่ะนะครับเขาซื้อไปในราคาที่สูงมากจนน้องคนนั้นบอกว่าผมมาไปหาในหมู่บ้านเนี่ยแถวแถวในซอยเนี่ยมีขายถูกกว่ากันอีกถูกกว่าที่ประมูลอีกทำไมประมูลถึงได้ไปราคาสูงจังทำไมเขาถึงซื้อราคาแพงจัง นะครับมันด้วยหลายสาเหตุนะคุณผู้ชมมันไม่ได้สาเหตุเพราะว่าคนที่มายกเนี่ยเขาจะต้องเอาไปอยู่อาศัยเหมือนน้อง บางคนเขาต้องเอาไปปลดหนี้บางคนเขาต้องอ่าทำราคาบ้านเขาให้สูงมันแล้วแต่หลายเหตุผลมันแล้วแต่เทคนิคเนาะอันนี้ผมก็ขอไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายนะครับทีนี้คนที่จะมาซื้อบ้านที่บังคับคดีคุณอาจจะได้บ้านจริงๆอาจจะไม่ได้เหมือนน้องเขานะ อาจจะได้ประมูลแล้วก็ได้บ้านกลับไปจริงๆแล้วก็ได้ในในราคาที่ไม่สูงมากใช่ไหมฮะแต่ทีนี้กระบวนการที่ว่าเมื่อคุณซื้อมาแล้วคุณจะมารีโนเวทเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเราแค่ทาสีผนังทาสีฝ้าเปลี่ยนหลอดไฟนะครับแล้วก็ทำความสะอาดพื้นยาแนวเนี่ยเราทำใหม่หมดเลยเรารื้อทำใหม่หมดเลยเพื่อที่จะให้บ้านดูเหมือนใหม่และกระเบื้องเนี่ยเราซื้อน้ำยาที่ขัดกระเบื้องโดยเฉพาะมาขัด สังเกตว่าเวลาเดินพื้นบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับกระเบื้องนี่คือจะเงาแวบเหมือนกระเบื้องใหม่เลยก็รู้สึกว่า คุณไม่ต้องเสียเงินเยอะ คุณไม่ต้องเอ่อจ้างช่างมาทำพื้นใหม่นะก็แค่ทำตามแบบนี้ก็รู้สึกโอเคแล้วนะครับทีนี้บางท่านเวลา renovate ไปแล้วก็อยากจะ decor ก็คือตกแต่งนะครับก็มีการกั้นตรงนี้นะครับแบ่งตรงนี้เป็นโซนกินข้าวนะครับโซนตรงนี้เป็นโซนนั่งดูทีวีโซฟาจะอยู่ตรงนี้นะครับทีวีจะอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่การตกแต่งละกันแต่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมกล่าวไปนะครับมันจะทำให้บ้านเนี่ยเวลาถูกซื้อขายออกเนี่ยนะครับราคามันก็จะสูงขึ้นตามการตกแต่งแต่ถ้าคุณเอาเฟอร์นิเจอร์เก่าๆมาใส่เนี่ยแบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับก็ คนที่มาเขาก็อยากได้ของใหม่เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเฟอร์นิเจอร์เก่าผมแนะนำให้เคลียร์ออกโล่งๆเหมือนบ้านหลังนี้จะขายง่ายกว่านะครับอันนี้ก็คือคนที่จะซื้อไปขายเนาะแต่ทีนี้ คนที่อยู่อาศัยผมก็อยากแนะนำเหมือนที่ผมแนะนำคนที่ทำขายนั่นแหละถ้าคุณเห็นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆเนี่ยนะครับแล้วมันไม่ค่อยมีราคาแล้วกันมันมีเฟอร์นิเจอร์เก่าที่มีราคากับเก่าแบบไม่มีราคานะครับถ้าเก่าไม่มีราคาใช้ไปแล้วมันเสื่อมโทรมเนี่ยคุณบอกกับผู้ขายได้เลยว่าตรงนี้ผมไม่เอาลดราคาให้ผมได้ไหมอะไรพวกนี้คุณก็จะได้ราคาที่ต่ำกว่านะครับทีนี้ บางท่านเนี่ยเมื่อซื้อจากบังคับคดีไปแล้วเนี่ยไม่ได้ดูนะครับอาจจะมองเข้ามาเนี่ยเห็นแค่ชั้นล่าง เห็นแค่ชั้นล่างพื้นชั้นล่างเนี่ยเรียบร้อยไปหมดเลยไม่มีปัญหาเลยแต่ชั้นบนคุณไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันตามมาครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยมันก็จะมีหลายห้องเนาะตรงนี้เป็นโถงดังนั้นเนี่ยโถงเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับดังนั้นคุณต้อง รู้ไว้เลยว่าห้องนอนคุณจะได้ไซส์ใหญ่บางคนชอบโถงใหญ่ๆแต่ผมว่าตรงนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์หรอกมันก็แค่เดินผ่านนะครับตรงนี้จะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับหนึ่ง อ่าสามห้องนอนหนึ่ง สองแล้วก็สามฝั่งนี้สามห้องนอน สองห้องน้ำข้างบนนะครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำข้างล่าง รวมกันทั้งบ้านก็คือสามนอนสามน้ำนะไอ้ตรงนี้มี master bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะอ่ะเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มตั้งแต่ห้อง master ก่อนนะครับ ห้อง master เนี่ยห้องนี้ อ่าเป็นห้องที่เราต้องบอกว่าเราโชคดีมากๆที่ทั้งสามห้องหรือทุกห้องข้างบนเนี่ยพื้นเนี่ยอยู่ปกติโดยส่วนมากแล้วเวลาประเมินราคา ถ้าคุณเห็นข้างล่างแล้วกระเบื้องเขาไม่แตกไม่อะไรและมีคนอยู่ในบ้านให้คุณสันนิษฐานเลยว่าคนที่อยู่เนี่ยเขาก็ต้องอยู่อาศัยได้เนาะตามมนุษย์ทั่วไปดังนั้นกระเบื้องข้างล่างมันก็ต้องไม่มีปัญหานะครับแต่ข้างบนเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาเพราะว่าพื้นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกลามิเนตจะเป็นพวกกระเบื้องยางจะเป็นพวกที่ไม่สามารถโดนน้ำได้ปลวกชอบกินนะพวกนี้เนี่ยมันจะเสียหายนะครับดังนั้นถ้าคุณอยากประเมินราคาโดยที่คุณไม่ต้องเจ็บตัวเยอะหรือคุณไม่ต้องเสียเงินซ่อมเยอะนะครับให้คุณประเมินพื้นข้างบนเนี่ยต้องแก้ใหม่ทั้งหมด แบบนี้คุณจะได้ไม่ต้องยกราคาที่สูงจนเกินไป นะครับแล้วทรัพย์ที่คุณได้เนี่ยนะต้องบอกให้เลยว่าจะทำให้คุณได้ทรัพย์ที่คุณเผื่อราคารีโนเวทข้างบนแล้วในทางกลับกันถ้าข้างบนเนี่ยไม่ได้เสียหายแล้วก็ข้างบนเนี่ยนะครับพื้นยังดีอยู่ทุกอย่างยังดีอยู่ไม่ต้องซ่อมคุณจะได้ส่วนต่างจากตรงนั้นที่คุณเผื่อแก็บเอาไว้ด้วย คุณพอเข้าใจเนาะ พอผมเดินออกมาข้างนอกนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นระเบียงของห้องนอน Master Bedroom นะ แล้วด้านหลังของผมเนี่ยเป็นสวนนะครับ ด้านฝั่งอ่าด้านสวนเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอผ่านบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยแทบไม่โดนแดดเลย และในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้นะครับ หน้าบ้านจะเป็นทิศเหนือนี่เลยถึงประมาณตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของอ่าด้านหลังของผมนะครับ แล้วก็ห้องนอนตรงนี้นะครับ ขวามือของผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นในโซนที่เราเนี่ยใช้ในการที่จะเดินเข้าออก เราสามารถมานั่งรับลมมาจิบกาแฟตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้บางท่านบอกชอบตากผ้าขนหนูอยากให้โดนแดด <laughs> ก็เอาซื้อราวมาแขวนได้นะครับแต่ส่วนมากหน้าบ้านผมไม่ค่อยอยากให้ตากหรอก มันคนมองไว้แล้วมันดูไม่ดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน แต่บ้านหลังนี้หน้าบ้านเราไม่ได้ตรงกับใคร มีต้นไม้ใหญ่บังอยู่ค่อนข้าง private แล้วก็ส่วนตัวมากๆคุณผู้ชมดูสิอ่าเห็นนะ ส่วนตัวมากๆเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Master Bedroom ข้างใน Master Bedroom คุณผู้ชมอยากให้ตามเข้ามา Master Bedroom ข้างในเนี่ยนะครับจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับจะอยู่ด้านหลังนี้เลย ซึ่งห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยจะแยกโซนเปียกแห้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ ตรงนี้เป็นในส่วนของสุขภัณฑ์เนาะตรงนี้ drop โซนลงมาเป็นโซนเปียกแห้งคุณผู้ชม ถ้าเข้ามาด้านในตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เราสามารถกั้นกระจกได้นะครับ ตรงนี้กั้นกระจกได้ แล้วก็ในส่วนของสุขภัณฑ์เนี่ยนะครับ ก็แยกไปเลย ตรงนี้เป็นโซนแห้งนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินมาที่โถงเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ขวามือของผมตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ ผมว่าใส่เตียงห้าฟุตเนี่ยได้สบายเลยตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างหน้า ตรงนี้โต๊ะทำงานด้านตรงนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะสำหรับห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องนอนสุดท้ายเป็นห้องนอนด้านหลังคุณผู้ชม ห้องนอนด้านหลังตรงนี้ไม่แพ้กับห้องนอนเมื่อสักครู่เลย มีความต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เสียพื้นที่โดยจะมีเสานะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำเป็นตู้ built-in ก็ได้นะครับ ยาวตลอดทางเนี่ยเป็นตู้ built-in เพราะว่าจะได้เก็บงานเสาไปเลย ตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับอ่าเตียงนอนตรงนี้ก็ชิลเลย ข้างหน้าปลายเตียงตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ ใส่ทีวีตรงนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับอ่ะตรงนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องน้ำสำหรับอ่าสองห้องนอนนั้นนะครับ ก็คือเป็นห้องน้ำรวมนะครับตรงนี้เลยนี่มีแยกโซนเปียกแห้งเหมือนกันนะแล้วก็มีสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนฝาให้ใหม่อะไรให้ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนอาบน้ำก็มีให้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นสวนหน้าบ้านเกือบทั้งหมดเลยคุณผู้ชมนี่ลานกว้างๆเลย ตรงนี้ปลูกไทรเกาหลีนะเดี๋ยวมันก็จะสูงสูงเสร็จตรงนี้มันก็จะ private นะครับก็จะอยู่ในเฉพาะรั้วเรานะครับ มุมนี้นี่เห็นนะมีต้นไม้มีร่มไม้อย่างดีเลยนะครับนี่ลีลาวดีดอกขาวเหลืองนะครับ ตรงนี้โอ้เป็นโซนคล้ายๆแบบ โซนชายหาดแล้วกันอ่าโซนโซนมีทรายมีอะไรมุมนี้ผมชอบมากมุมระหว่างต้นไม้สองต้นเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับด้านหลังเป็นทิศใต้แล้วทิศใต้เนี่ยลมใต้เนี่ยพัดดีมากๆโฟลว์ตรงนี้มากๆเลยลมมาจากทิศใต้นะครับแล้วก็สองต้นเนี้ยนะครับช่วยบังแดดลำไรลำไรที่สำคัญก็คือถ้าเลยบ่ายโมงไปแล้วไม่มีแดดส่องแล้วจ้าเพราะว่าเป็นทิศตะวันออกนะครับซึ่งมุมนี้นั่งกินกาแฟนั่งจิบกาแฟหลับตรงเนี้ยคนแบบคนเฒ่าคนแก่นะนอนนอกบ้านตรงเนี้ยชิลเลยนะครับแต่ระวังงูฉกนะ <laughs> ข้างๆเป็นสวนอ่ะทีนี้พูดขำๆคุณผู้ชมทั้งหมดนี้ต้องบอกว่านะครับบ้านหลังนี้ก็เปรียบเสมือนที่ผมจะนำเสนอนะครับตอนต้นคลิปนั่นแหละว่าคนที่กำลังจะซื้อบ้านนะครับทำยังไงให้ได้ราคาถูกที่สุดให้ได้ราคาที่แบบรู้สึกว่าอ่าเข้าถึงได้แล้วก็ซื้อไปแล้วนะครับในอนาคตถ้าจะขายออกขายง่ายแล้วก็ได้กำไรด้วยที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ได้แบบสร้างเอ่อสร้างเรื่องหรือสร้าง story ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีคอร์สอบรมอ่าไม่มีเก็บหัวคิวดูฟรีให้ความรู้ฟรีนะครับถ้าอยากอุดหนุนก็ให้ผมไปต่อเติมบ้านให้ผมไป renovate บ้านให้แค่นั้นเองนะครับอ่ะทีนี้ต่อมา ทั้งหมดเนี่ยที่ผมพาดูพาทั้งหมดเนี่ยสมมุตินะบ้านหลังเนี้ยผมเรียกว่าสมมุตินะบ้านหลังเนี้ยผมประมูลได้ในราคากรมธนารักษ์ก็คือดวงดีอ่ะผมยกเสร็จไม่มีใครสู้ไม่มีใครอะไรเลยแล้วก็ได้ราคาเปิดที่ไม้แรกเลย สมมุตินะ ปัจจุบันเนี่ยบ้านหลังนี้ขายอยู่ที่สามล้านสามแสนเก้าหมื่นอ่ะผมบอกราคาคร่าวๆก่อนอันนี้ราคาเปิดที่ผมส่งให้นายหน้าเต็มไปหมดเลยเขาก็ไปขายราคานี้แล้วผมก็ขายเองราคานี้เหมือนกันเราจะไม่ขายต่ำกว่าราคานายหน้าด้วยเพราะว่าเราต้องการกินกันระยะยาวเราต้องการทำงานร่วมกันระยะยาวดังนั้นเราซื่อสัตย์ต่อกันนะครับอ่ะขายราคานี้ ทีนี้คำถามคือและกรมธนารักษ์เนี่ยประเมินบ้านหลังนี้เท่าไหร่ อยากรู้ไหม <laughs> อันนี้คือไคลแม็กซ์ละ กรมธนารักษ์ประเมินบ้านหลังนี้คุณผู้ชมสมมุติละกันผมประมาณละกันผมจำไม่ค่อยได้ตัวเลขไม่ไม่ค่อยนิ่งนะสมมุติว่าประเมินอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าแสนอ่ะสองล้านห้าแสน ถ้าผมได้มาในราคาสองล้านห้าแสนผม renovate อะไรบ้างล่ะ ต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนนะบ้านหลังนี้ทาสีภายนอกไปสองครั้ง ถ้าเป็นพวกคุณทุกคนทาครั้งเดียวก็ได้ <laughs> เชื่อผมอันนี้ผมพลาด นะครับผมเอ่อผมพลาดเองแหละทีมงานจะพลาดผมรับผิดเองผมพลาด นะครับทาไปสองรอบอันดับแรกทาสีภายนอกสองคือทาสีภายในอันนี้ไม่พลาดสีเดียวสีขาว <laughs> ไม่มีลูกเล่นนะครับซ่อมฝ้าบางจุด เนาะแล้วก็เปลี่ยนไฟอันที่สามคือเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟใช้สวิตช์ปลั๊กเดิมเปลี่ยนหลอดไฟก็ไม่กี่บาทอะดวงหนึ่งก็เต็มที่ก็ร้อยหนึ่ง นะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์อะต่อให้เปลี่ยนทั้งโถเลยผมผมบางอันผมเปลี่ยนเฉพาะฝารองนะเพราะผมไปหาฝารองได้ในรุ่นเดิมแล้วก็ตัวสุขภัณฑ์ยังดีอยู่ เปลี่ยนสุขภัณฑ์เปลี่ยนทั้งโถเลยอ่ะเนี่ย คุณคิดว่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมีอะไรเกินกว่านี้มั้ง ผมปรับพื้นรอบบ้านเอาทรายมาลงรอบบ้าน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าคนเคย renovate บ้านเคยทำบ้านจริงๆเนี่ย นะครับจะรู้ราคาอยู่อ่ะอยากให้พิมพ์ราคาลงมาหน่อย ว่าเนี่ยผม renovate หมดไปประมาณเท่าไหร่ทาสีภายนอกนะ ภายในนะเอาตีเป็นรอบเดียวพอ ถ้าตีเป็นสองรอบกำลังแซวผมอยู่ <laughs> ไม่ว่ากันอ่ะตีเป็นรอบเดียว แล้วก็ทาภายในอีกรอบหนึ่ง นะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์สมมุติว่าเปลี่ยนสามตัวเลย อ่ะให้เป็นการบ้านนะแล้วก็ ขออนุญาตนะครับถมดินถมดินเนี่ยพื้นที่รอบบ้านเนี่ยบ้านห้าสิบตารางวาคุณดูแล้วกันถมดินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบบ้าน แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเนาะมีแค่นี้แหละตัดต้นไม้ขนขยะไปทิ้ง นะฮะซึ่ง ถ้าผมพูดพูดไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะทำให้เอ่อ มีคนมาแข่งขันกันเยอะผมว่าก็ดีนะบางทีมันก็ยุติธรรมดีอะบางทีก็ต้องบอกว่าการแข่งขันเยอะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือน่าจะเป็นจำเลยกับโจทก์อะเขาก็จะได้เงินที่คนที่ซื้อไปอะในราคาที่สูงขึ้น นะคนพวกนี้น่าสงสารนะนะครับเพราะว่าเขามีกรรมต่อกัน นะฮะก็ไปยืมเงินกันไปกู้เงินกันเนาะแล้วก็ ก็ต้องโดนยึด คนยึดก็ไม่อยากยึดคนไม่อยากโดนยึดก็ไม่อยากให้ยึด <laughs> อะไรประมาณนี้ส่วนคนซื้อฮะคนซื้อบางอันที่ซื้อได้ก็ซื้อบางอันที่แบบซื้อไม่ได้มันไม่ได้ฮิวใจเรามันทำร้ายจิตใจคนอื่นเราก็ไม่ซื้อ นะครับอันนี้พูดตรงๆนะบางทีเนี่ยเราซื้อแล้วเนี่ยเราได้รับคำขอบคุณจากคนที่โดนยึดบ้านเนี่ยโหโคตรภูมิใจเลยนะครับอ่ะหลังบ้านประมาณนี้คุณผู้ชมประมาณนี้ นะครับอ่ะเดินมาต่อ เออหลังนี้เนี่ยข้อดีเขาคือนี่มีแทงน้ำปั๊มน้ำให้ นี่นี่เขารับประกันยี่สิบปีเลยนะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่ะยี่สิบปีคุณคุณดูแล้วกันอันนี้ผ่านไปไม่ถึงห้าปีมั้งเอ้ยไม่ถึงสิบปีแล้วกันมีปั๊มน้ำให้และแรงดันคงที่ด้วยนะอย่างดี นะครับระบบน้ำต่อไว้ดีเลยมาดูใกล้ๆนิดนึง นี่นะฮะเห็นนะทาทรงทาสีเรียบร้อยโอเค ต่อเลย นี่เดินมาเรื่อยๆคุณผู้ชมทาสีให้ใหม่นะมีแอร์สองเครื่องด้วยข้างบน ของซัมซุงนะอันนี้คือแอร์แถมนะครับไม่รับประกันนะครับให้ถอดออกก็ได้หรือถ้าถ้าจะเอาผมก็ให้ฟรี นะครับต้องบอกก่อนบางทีมันเก่าแล้วไงบางทีซื้อไปลูกค้าบอกโอ้ใช้แอร์ได้เดือนเดียวพังแล้ว ผมให้ฟรี ถ้าไม่เอาก็ได้เดี๋ยวผมถอดให้อ่ะมาต่อครับ อ่ะมาเลยข้ามมาฝั่งนี้ โอเคเนี่ยคือรอบๆบ้านก็อยากให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยช่วยกันประเมินแล้วกันว่าสิ่งที่ผม renovate ไปเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่แล้วก็เอ่อใครที่ไม่รู้ราคาก็คุณก็ผมบอกเทคนิคนะคุณก็ตีไปดิมันกี่ตารางเมตรก็ได้อันนี้คำนวณแบบหยาบๆแล้วกันซึ่งไม่ค่อย work แบบนี้ไม่ค่อย work หรือ หรือคุณก็อาจจะไปหาใน Google วิธีการคำนวณราคาก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะทั้งหมดนี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ สรุปก็คือคนที่กำลังอยากจะซื้อบ้านคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองนะครับ ราคานะครับที่มีถูกกว่านั้นก็ หาได้จากกรมบังคับคดีเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายนะ ผมยังไม่เล่าให้ฟัง ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปในคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมยืนอยู่หน้ากรมบังคับคดีที่จังหวัดนครปฐมอันนั้นผมเล่าให้ฟังค่อนข้างเยอะเนาะปัญหามันยังตามมาอีกเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่อยากได้บ้านจริงๆ แล้วก็อยากให้ครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเข้าอยู่แบบไม่ต้องเครียด ไม่ต้องไปขับไล่คนอื่น ไม่ต้องไปขนย้าย ไม่ต้องไปรอเขาฟ้องแย้ง ไม่ต้องไปกังวล จำเลยจะไปอุทธรณ์จะไปฎีกานะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ขนของออก ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะ ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น ให้คุณซื้อบ้านมือหนึ่งเลย <laughs> จบ คุณสบายใจที่สุด ผมก็แนะนำแบบนั้น บางทีคุณได้ถูกจริง แต่ บางทีคุณอาจจะไม่ได้บ้านหลังนั้นก็ได้ แม้กระทั่งคุณยกได้นะ แล้วคุณได้เสร็จหมดแล้วนะ แล้วคุณขยายเวลา แล้วคุณจะวางเงินแล้ว คุณจ่ายตังไปแล้ว บางทีกรมที่ดินยังไม่ให้คุณโอนเลย เพราะบางคนเนี่ยไปอายัดที่กรมที่ดินไว้ด้วยนะครับ ต้องรอให้จบฎีกาก่อนถึงไปโอนได้ ผมโดนมาแล้ว เงินผมเนี่ยประมูลไปประมาณเกือบสามล้าน เงินทิ้งอยู่ในกรมบังคับคดีจ่ายไปหมดแล้วด้วยนะ แต่ผมโอนที่ที่ดินไม่ได้ เพราะที่ดินไม่ให้โอน ถ้าโอนไปแล้วอะนะครับ ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ย ถ้าศาลเขาสั่งว่าผมต้องต้องคืนเขาเนี่ย ค่าธรรมเนียมต่างๆ ผมอาจจะไม่ได้คืนด้วยนะครับ อันนี้ คือเหตุการณ์ที่มันสิ่งที่มันเป็น worst case ละกัน เอาไว้เล่าในคลิปหน้า คลิปนี้ขอ happy happy ก่อนละกัน อันนี้ผมเชื่อว่านะครับ ถ้าราคาประเมินกรมธนารักษ์อยู่สองล้านห้าผมขายสามสามเก้าคุณอาจจะเห็นว่าผมได้กำไรตั้งแปดแสน เก้าแสนเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องหักค่า renovate หักค่าอะไรไปอีก ช่วยคำนวณให้หน่อยว่าผมจะเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่เหลือแน่นอน กิ้วกิ้ว <laughs> อ่ะขอบคุณมากๆล้อเล่นนะครับ อยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ได้ที่ด้านล่าง โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะ เจอกันที่กรมบังคับคดีก็ทักทายกันได้ยินดีนะครับ เคสไหนอยากให้ช่วยเหลืออยากให้ถอยให้อยากให้หลบให้ก็คุยกัน ผมไม่ผมไม่ติดอะไรนะครับ ก็ทุกฝ่ายก็ผมคิดว่า อยู่ที่ความพอใจนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ